สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะติน่าก็จะมา react แบมแบมพูดภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าติดเอาไว้นานแล้วเนาะเพราะว่าติน่าเคยทำคลิป um ก็ อต เซเว่น ไปใช่ไหมแล้วก็นานมาแล้วนะ แล้วหลายๆคนก็อยากดูแบบแบมแบมเดี่ยวๆเลยนะคะ ยังไงเราก็ไปดูกันเลย
When we do high touch, like we we can like talk to fan, like we can talk with fan before the show, and then so like we can know we can know how they feel right now, like and then like they're excited and stuff.
Mm. It's so close. Yeah. Right. Be like,
So thank you so much. Uh, I hope you guys come to the show tomorrow in New York.
yes.
เปิดมาก็ตอบ thank you เลยแล้ว bye bye พอดีเลยนะคะ เขาก็ตอบคำถามในรายการ Billboard ที่อเมริกาเนาะก็ thank you you guys I hope you come to the show tomorrow ก็คือขอบคุณมากก็หวังว่าทุกคนจะมาที่คอนเสิร์ตพวกเราพรุ่งนี้นะคะ นี่เปิดมาก็ปิดเลยนะ
Uh, yeah, we prepare on our next album too. So I hope you guys uh look forward to it, and someday maybe we can perform in Billboard too. Thank you. Yeah.
Ah.
Uh, like this time we you know we do a lot of arena, right? And then like some places like are like we the first K-pop group that can perform there, and then make it sold out and stuff.
Right. Right.
So, you know, for it's an honor, and then
เดี๋ยวฟังยากนิดนึงแบมแบมจะพูดคำว่า like บ่อยมากนะเราบางคนอาจจะงงว่า like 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 คืออะไรใช่ไหมแปลว่าชอบหรือเปล่าคำว่า like เนี่ยถ้าเป็นคำกริยาแปลว่าชอบ แต่ถ้าพูดแบบอยู่ดีก็พูดออกมาเนี่ยมันจะแปลประมาณว่าแบบว่า เคยเห็นไหมเวลาที่คนหรือเด็กวัยรุ่นอะไรเงี้ยที่ติดคำว่าแบบว่า แล้วก็ไปแบบว่าแล้วก็อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบว่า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 อะไรเงี้ยคำว่า like เนี่ยก็คือคล้ายๆกับคำว่าแบบว่าในภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็จะมีเมื่อกี้ถ้าได้ยินไม่ผิดก็คือแบมแบมพูดว่า and stuff and stuff เนี่ยเคยได้ยินไหมเวลาที่ฝรั่งพูด and stuff เช่น I went to buy some fruits and stuff I went to buy some fruits and stuff ก็คือฉันไปซื้อผลไม้แล้วก็ and stuff and stuff คืออะไร and stuff จะแปลประมาณว่าและอื่นๆ และอย่างนั้นอย่างนี้คือจริงๆ ไม่ได้มีความหมายอะไร ไม่ได้มีความหมายอะไรเอามาเพิ่มให้ประโยคมันดูสมบูรณ์ขึ้น ให้มันดูยาวขึ้นเท่านั้นเองนะคะ
And then we feel like, you know, as a K-pop artist, like like I feel like another group can get some energy from us too.
มาช่วยกันนับดีกว่าว่าแบมแบมพูดคำว่า like ไปทั้งหมดกี่รอบ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะแซวแซว
You know, like so yeah, I think like uh like
Mm. Continuing the tradition.
K-pop is just like it's not just like got seven, it's like you know we are family. Like got seven, another group, like even with different company and stuff.
Yes.
So like we start right now and then I like later we can make K-pop bigger too, and then so another group can come and perform here too, and then like I I, I hope they can get some energy from us maybe.
Yeah.
โอเคคร่าวๆก็คือเขาอยากที่จะเป็นเหมือนอะไรผู้บุกเบิกอะไรอย่างนี้ แล้วแบบพอหลังๆอะไรเงี้ยเออวงเกาหลีอื่นๆอะไรก็มาแสดงที่อเมริกามากขึ้นหรืออะไรอย่างงี้คือเนื้อความดีเนื้อความดีแต่นับไลค์ไปได้ประมาณสิบรอบ <laughs> โอเค เดี๋ยวดูต่อ
I don't know what I'm saying.
I love that mindset.
Uh, You understand what I'm saying?
No, I love
อ่า อันนี้ชอบอันนี้ you understand what I'm saying you understand what I'm saying นะคะ คำนี้เนี่ยจะเป็นคำวัยรุ่นหน่อยๆ ก็แปลว่าเธอเข้าใจที่ฉันพูดไหมนะคะ ถ้าพูดแบบชัดๆนะคือ do you understand what I am saying do you understand what I'm saying นะคะ ก็คือคุณเข้าใจที่ฉันพูดไหม แต่ถ้าพูดแบบวัยรุ่นเนี่ย you understand what I'm saying what I'm saying คำว่า saying เนี่ยก็คือจะย่อเป็น saying เลยนะคะ เหมือนกับสระเอโซโซนอนหนูอะไรอย่างนี้คือพูดเร็วๆไปเลย um, you understand what I'm saying นะคะ หรือจะพูดว่า you know what I'm saying ก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้วัยรุ่นก็ใช้บ่อยเหมือนกัน ประมาณว่าเข้าใจป่ะ นึกภาพออกไหมตามทันไหมอะไรเงี้ย เราจะพูดว่า you know you know what I'm saying นะคะ
Yes.
Because I don't know what I'm saying. Okay.
เดี๋ยว เออแบบแบบบอกว่า you understand what I'm saying เธอเข้าใจที่ฉันพูดไหม I don't know what I'm saying ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าฉันพูดอะไร อ้าว ยังไง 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 โอเค เดี๋ยวดูต่อ
공연 어땠어요?
You know,
Uh, today so good, man. You know, we had a lot of fun.
yeah, man.
Um, you know.
โอเค today is so good man วันนี้ดีมากเลย we had a lot of fun นะคะ ถ้าเราสนุกกับเรื่องอะไรเราจะพูดว่า I have fun I have fun คือฉันสนุก แต่ถ้าเป็น we ก็คือพวกเรา พวกเราสนุกก็ we have fun แต่ถ้าเป็นอดีตคือสนุกไปแล้ว คือตอนนี้ไม่ได้หมายถึงอารมณ์ณขณะนี้ แต่หมายถึงตอนนั้น เราก็จะพูดว่า we had fun we had fun ถ้าสนุกมากๆ เราก็พูดว่าอะไร we had a lot of fun we had a lot of fun โอเค เดี๋ยวดูต่อ
No, <laughs> a skinny legend. What up, guy? I'm skinny legend, bro.
เดี๋ยว อะไร What up guys What up แบมแบมชอบใช้คำนี้นะจริงๆคำว่า what up เนี่ยก็คล้ายๆกับ what's up นะคะ แต่ว่าเป็นสแลงใหม่เนาะเดี๋ยวนี้เขาจะไม่ค่อยทักว่า what's up เขาก็จะทักว่า what up นะคะ What up guys เป็นไงบ้างทุกคนอะไรอย่างนี้ I'm skinny legend คืออะไรอะคือเหมือนกับคนที่แบบผอมๆว่า skinny คือคนที่ผอม legend คือแบบในตำนานหรืออะไรอย่างนี้ skinny legend คือคนผอมในตำนานหรือเปล่างงๆงงๆเดี๋ยวลองดูต่อ
I don't know it's good or bad, but I like the word legend, so I love it. Maybe not this time, but next time we'll go.
네, next time 갈 거예요.
Yeah. Yeah, new kick. <laughs> Chill, bro.
โอเคเมื่อกี้บอกว่าชอบเขาชอบคำว่า legend นะ แล้วก็ new kicks นะคะ kick แปลว่าเตะ แต่ถ้า kicks แบบมี s นะคะ ก็จะแปลว่ารองเท้านะ ก็คือมันจะมีผู้ชายในอเมริกา ผู้ชายฝรั่งหรืออะไรเงี้ยเนาะในภาษาอังกฤษเนี่ย เขาจะชอบรองเท้า ชอบซื้อรองเท้าผ้าใบ ชอบชอบชอบซื้อรองเท้านู่นนี่นั่น แล้วเขาก็จะชอบอวด เวลาอวดก็จะมีอะไร new kicks I got some new kicks นะคะ ก็คือมีรองเท้ามาใหม่นะคะ
Bro, we chill, we chill outside, we sit on the floor, we chill.
Yeah, man.
You know what I mean? You feel me? Huh?
เดี๋ยวตึกติน่าขำเพราะว่าแบบรู้สึกว่าแบมแบมคือ feel ประมาณว่า gangsta ก็ไป gangsta คือ feel ประมาณแบบเหมือนกับแรปเปอร์อเมริกันอะไรเงี้ยเขาบอกว่า we chill we chill outside um, we sit on the floor ก็คือตอนนี้เรากำลังนั่งชิลกันอยู่นะคะ เวลาที่เราจะพูดคำว่า chill chill นะ ในภาษาอังกฤษเขาจะไม่พูดว่า chill chill อะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ แต่คือเรามีประธานก่อนแล้วเราก็ตามด้วยคำกริยาก็คือคำว่า chill นะคะ เช่นเหมือนที่แบมแบมพูดเมื่อกี้นะคะ ก็คือ we chill นะคะ we chill outside นะคะ ก็คือเรามานั่งชิลๆกันนะคะ โอเค
I love your nails, man. For the international fans, we're in Mexico. Guys, we're gonna post the Kiki challenge later. We decided to do it. So, uh, we're gonna do it tonight maybe, and then we upload it tomorrow. So look forward to it, okay?
โอเค เขาบอกว่าเขาจะดูอะไร Kiki Challenge ก็คือ Challenge เต้น ตอนนั้นมันมีเพลงเต้นเพลง Kiki ใช่ไหมเพลง Kiki do you love me blah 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 คิดว่าน่าจะหมายถึงเพลงนั้น แล้วเขาบอกว่าเขาจะอัปโหลดวันพรุ่งนี้ คิดว่าน่าจะอัปโหลดไปแล้วนะใช่ไหมเพราะนานแล้วเหมือนกันเนี่ย อะไรนะ look forward to it เดี๋ยวเดี๋ยวต้องย้อนกลับไปเมื่อกี้พูดว่าอะไรลืม
Uh, we're gonna do it tonight maybe, and then we upload it tomorrow. So look forward to it. Okay?
โอเค เขาบอกว่า look forward to it โอเคคำว่า look forward เนี่ยคือตั้งหน้าตั้งตารอนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยใช้ในในอีเมล เช่น เราอยากที่จะตั้งหน้าตั้งตารอเขาโทรกลับมาหรืออะไรอย่างนี้เราสมัครงาน เราตั้งหน้าตั้งตารอให้เขาโทรกลับมาอะไรเงี้ยเราก็จะพูดไปว่า looking forward to your call อะไรเงี้ยนะคะ ก็คืออตั้งหน้าตั้งตารอโทรศัพท์จากคุณนะอ่านะคะ อันนี้แบมแบมบอกว่า look forward to it ก็คือตั้งหน้าตั้งตารอนะ เดี๋ยวเราอัพพรุ่งนี้นะจ๊ะดูแบมแบมดูมีนิสัยแบบเด็กๆเนาะดูว่าพอดูแล้วมีความว่ากิ๊ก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 อะไรอย่างงี้เดี๋ยวดูต่อดูต่อ
It's our first, uh, second concert in New York, and uh, it's really good to be back here.
Second concert in New York ก็คือคอนเสิร์ตครั้งที่สองในนิวยอร์ก It's really good to be back here. ถ้าเราลองฟังดูดีๆนะอ่าแบมแบมไม่ได้พูดว่า back here แต่พูด back here back here ลองฟังดูดีๆฟังอีกทีหนึ่งฟังอีกทีหนึ่ง
Uh, second concert in New York, and uh, it's really good to be back here.
ถามว่าแบมแบมพูดผิดหรือเปล่าอ่ะทำไมพูดว่า back here <laughs> ไม่ได้พูดผิดนะไม่ได้พูดผิด มันจะมีคำบางคำที่ถ้ามันเป็นตัว h เมื่อไหร่ที่อยู่ข้างหน้านะ เป็นตัว h อยู่ข้างหน้าเนี่ย ตัวอักษรไอ้คำข้างหน้า มันสามารถที่จะมาเชื่อมเสียงได้ แทนที่จะพูดว่า back here เราก็จะพูดว่า back here back here back here แต่ถามว่าต้องพูดแบบนี้ไหม ไม่จำเป็นนะคะ ไม่จำเป็น มีเจ้าของภาษาบางคนเท่านั้น บางสำเนียงเท่านั้นที่เขาจะพูดแบบนี้ บางคนเขาก็จะพูดว่า back here back here แต่ถ้าเชื่อมได้ไหมได้ back here แล้วมันก็เชื่อมแค่บางคำนะ ไม่ได้เชื่อมทุกคำ อย่างเช่นคำว่า hotel เนี้ย เราจะไม่พูด ถ้าสมมติเรามีคำว่า back แล้วมีคำว่า hotel เราจะไม่พูดว่า back hotel อะไรเงี้ยไม่พูดนะ เราก็พูด back เราก็พูด hotel แต่มันจะมีพวกบางคำ เช่นคำว่า here คำว่า him คำว่า her อะไรเงี้ย บางทีอ่ะเขาก็จะเชื่อมเสียงไปเลย เช่นคำว่า come here come here come เป็นเสียงมอม้าใช่ไหม come เป็นเสียงตัว m ใช่ไหม here เป็นตัว ตัว h พอเขามาเชื่อมเนี่ย บางทีเราก็อาจจะได้ยินเขาพูดว่า come here come here come here นะคะ ไม่ใช่ come here แต่เป็น come here ซึ่งแล้วแต่สำเนียงเนาะ ในนี้เนี่ยก็แบมแบมก็พูดเลย back here back here ก็ได้เหมือนกัน โอเค
Uh, yeah, I'm excited. Like you know, last time we was performed like in a
I'm excited I'm excited ก็คือพวกเราทำไมตื่นเต้น ฉันตื่นเต้น I'm excited นะคะ แล้วก็จะตามต่อมาด้วยคำว่า like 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 <laughs> เดี๋ยวช่วยนับดักนับดูว่าแบบแบบสัมภาษณ์หนึ่งครั้งเนี่ย พูดคำว่า like ทั้งหมดกี่รอบนะ
in a really small stage, but this time, you know, like is is like level up. Like we we, we changed so much.
Right.
Yeah.
Like,
So you know, like we used to be a trainee. We we used to like train together, but it's not like seven people. It's like like twenty people, and then they have a project, like a debut project, right?
yeah. Right.
And then so like it's a lot of people trying that project, and then if like if you do good, like they're gonna put you in a project, and then you debut, mm. and then uh, seven of us, we made it. So.
ในเวลาที่สั้นๆ สามารถพูด like ได้สิบกว่าครั้ง แต่ว่าไม่เป็นไร เขาบอกว่า we made it ก็คือตอนแรกเนี่ยเขาทำไมเขาก็มาเป็น trainee นะคะคำว่า trainee เนี่ยแปลว่าคนที่ทำไม คนที่ถูกฝึกนะคะคำว่า trainer หลายๆ คนก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะ trainer ก็คือคนที่เป็นคน train เรา เป็นครู เป็นผู้สอนใช่ไหมคะ อย่างเงี้ยเราก็จะเรียกว่า trainer ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในวงการกีฬาอะไรเงี้ยเนาะ trainer ในที่นี้นะแบมแบมเขาก็เปรียบเทียบก่อนที่จะมาได้เดบิวต์ใช่ไหม เขาก็ต้องเป็นอะไรก่อนเป็น trainee trainer คือคนสอนคือคนฝึกสอน ไม่ใช่ฝึกสอนสิคือคนที่เป็นคนสอนอะส่วน trainee คือคนที่ทำไมได้รับการสอนเขารับการอบรมนะคะ trainee
So it's our got seven, like that's why we debut as a got seven. I think some already know about this, but still a lot of people don't know about this. So I'm gonna say it one more time. Is my name, Bam Bam. It's my real name. People thought it's, it's like, yeah, like it's like nickname or something, but this is my real
A K A like, yeah, right. Stage name. Right.
That's what your parents
name, Bam Bam.
โอ้โอเคเขาบอกว่าแบมแบมเนี่ย is my real name ก็คือแบมแบมเนี่ยคือชื่อจริงๆของฉันนะ ไม่ใช่ stage name นะคะ stage name ก็คืออะไรก็คือชื่อในวงการนะเนาะบางคนมันจะมีเขาจะมี stage name ใช่ไหมคือชื่อจริงเขาก็แบบแบบหนึ่งแล้วก็จะมี stage name ก็คืออีกชื่อหนึ่งนะคะ อย่างอย่างลิซ่าใช่ไหมชื่อเต็มๆคืออะไรก็คือลาลิซ่าใช่ไหมแล้วก็มี stage name ก็เป็นลิซ่าเฉยๆนะคะ อย่างแบมแบมเนี่ยเขาบอกเลยเนี่ยคือชื่อจริงของฉันนะ real name is my real name <laughs> แต่ไม่ใช่ชื่อไม่ใช่ชื่อแบบชื่อเอาไว้บนเวทีอะไรอย่างงี้ไม่ใช่
parents gave you, Bam Bam.
Yeah, yeah, my mom, do you know the cartoon?
Yes,
Yes, the
yes,
Flintstone, right?
Flintstones.
Yeah.
yes.
So you know the Bam Bam character, he used to be like the strong kid. And then my mom was like, oh, I want my son to be strong too.
Right.
So she named Bam Bam. Yeah, yeah, named me Bam Bam, yeah.
She named you after Bam Bam on the Flintstones.
Yeah.
I love that.
Ah, that's cute.
Yeah.
โอเคแบมแบมมาจากเรื่องอ่า Flintstone ไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ย โอเค ก็แม่ตั้งให้เพราะแม่ดูเรื่องเรื่องนั้นแล้วอยากให้ลูกตัวเองแข็งแกร่งเหมือนแบมแบมอืมโอเค โอเค
Perfect.
อ่าเมื่อกี้แบมแบมบอกว่าอะไร It's harder in heels. It's harder in heels. Heels ก็คือรองเท้าส้นสูงนั่นเอง เราจะพูดเต็มๆว่า high heels ก็ได้ หรือเรียกสั้นๆว่า heels เฉยๆก็ได้นะคะ ก็คือเมื่อกี้คิดว่าน่าจะเต้นกันอะแล้วแบมแบมก็บอกว่าเออเวลาเต้นเนี่ยมันยากกว่าถ้าใส่รองเท้าส้นสูงนะคะ โอเค
It's your boy Double B right here. I gotta go sleep. Good night.
Is your boy double B นะคะ Is your boy อ่าอันนี้จริงๆ พวกแรปเปอร์อเมริกันชอบพูดกัน Is your boy แล้วก็ตามด้วย name Is your boy Bam Bam right here ก็คือเหมือนกับอันนี้ก็คือมันไม่มีคำแปลตรงๆอ่ะ มันเหมือนกับแนะนำตัวว่าฉันคืออผู้ชายของคุณนะอะไรประมาณนี้ แต่จริงๆ มันไม่ได้แปลตรงๆแบบนั้นนะ เหมือนกับเป็นการแนะนำตัวแบบเท่ๆมากกว่า Is your boy um, double B ก็คืออาจจะขี้เกียจพูดว่าแบมแบมนะ ก็เลยพูดว่า double B <laughs> โอเค
A peacemaker. Yeah, we are peacemaker. We,
I really like that.
we bring peace to K-pop.
Bam Bam likes to twerk.
I don't. I, I don't have a butt. I can't talk. <laughs> Even we didn't live together anymore, so we see each other like every day. Yeah. Actually, we don't really have a time to stay home either. It's,
เดี๋ยวงงว่าไม่รู้ว่าเขาถามอะไรพอพูดตอบก็งงงว่าตอบอะไร แต่นะ ชอบแบมแบมอย่างหนึ่งคือต่อให้นั่งอยู่หลังสุดนะ ก็สามารถเด่นออกมาได้ เอ้ยคือแบบเขาพยายามพูดพยายามดูนั่นนี่เพราะปกติอะเคยเห็นไหมวงเกาหลีอะเวลาที่แบบมีคนเยอะๆในวงเยอะๆใช่ปะถ้านั่งหลังนี่คือตายเลยนะ <laughs> นั่งหลังคือแบบหายไปเลยจมไปเลย ยกเว้นว่าพูดออกมาแสดงอะไรออกมาสักนิดหนึ่งนะคะแบมแบมก็นะ ก็เด่นออกมานะนั่งอยู่ข้างหลังก็เด่นออกมานะ
They, I, I like some fans that they like really enjoy the music. Like you know when while we like doing a show, uh, they have some fans that's like keep dancing. Like they know all the move.
เขาบอกว่าเขาชอบอชอบแฟนๆที่แบบว่าเวลาเราไปแสดงอะไรเงี้ย they keep dancing ก็คือเต้นตลอดเลย แล้วก็ they know all the moves นะคะ they know all the moves ก็คือรู้ท่าเต้นหมดเลยนะคำว่า moves เนี่ยแปลว่าแปลว่าเคลื่อนไหว แล้วก็แปลว่าเต้นได้ด้วย เป็นสแลงนะคะ แปลว่าเต้น moves they know all the moves ก็คือรู้ท่าเต้นหมดเลยนะคะ
I'm sorry, what's the question again?
แล้วมันว่า sorry what's the question again นะคะก็คืออขอโทษเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะคำถามคืออะไรนะ คือแบบเหมือนกับพูดตอบนอกเรื่องไปเนาะ sorry what's the question again นะคะก็คือเมื่อกี้คำถามว่าไงนะ ถึงว่าที่ได้ก็ว่างงงๆทำไมมันดูอธิบายอะไรงงงงงง
Ah, so he, he you know, like, is a good place for like get closer to the fans beside we like on the stage, and then they can see our like different like some moment that they can see like usually like like we like eating something, travel somewhere, you know, without camera they can't see, but you know through like S N S and stuff like.
โอเคเดี๋ยว แต่ติน่าจะไม่แซวแล้วจะไม่แซวเรื่อง like แล้วแต่ว่าติน่าไม่ได้ใจร้ายหรืออะไรนะ เอาจริงนะติน่าก็ติดคำนี้นะเวลาที่พูดอะ like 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 แล้วก็พยายามที่จะลดลงมานะคะ อันนี้คลิปเก่าแล้วคิดว่าน้องแบมแบมเขาก็น่าจะตัดคำว่า like ออกไปได้ได้แล้วนะได้แล้วก็นะ <laughs> แต่รู้นะว่า like ก็คือพูดได้เป็นพอประมาณ แต่ว่าถ้าพูดบ่อยๆอะไรเงี้ยมันก็ดูมันก็ดูแบบมันก็ดูเยอะไปนะก็ like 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 โอเค
Like it's a good place that like I can we can show them how we live, and then we can like like uh, get closer to them. We can talk to them more. We can spend time more with them in a S N S.
อ่าโอเคอ่าเขาบอกมีเมื่อกี้มีคำหนึ่งที่ชอบคือ spend time นะคะ spend time คือใช้เวลาใช้เวลาอยู่กับใครหรืออยู่กับอะไรสักอย่างเนี่ยเราจะพูดว่า spend time เราจะไม่พูดว่า use time นะไม่พูดว่า use time แต่คำว่าเวลาเนี่ยเราจะใช้ spend เหมือนกับคำว่า money money ที่แปลว่าเงินเนี่ยเราก็ใช้คำว่า spend เหมือนกัน ถ้าเราใช้เงินเราพูดว่า spend money ถ้าเราใช้เวลาเราก็พูดว่า spend time นะคะคำว่า spend เนี่ยใช้กับเงินแล้วก็ใช้กับเวลาโอเค
Real friends?
Yeah.
You real friends?
공개하고 싶지 않은 거예요.
You have a friend?
Friends photo.
Wow!
Yeah.
Congratulations!
เดี๋ยวเขาหันไปพูดอะไรเกี่ยวกับอะไร real friends ใช่ไหม real friends ก็คือเพื่อนแท้ แล้วเขาก็บอกว่าฮะ real friends อะไร you have a friend นะคะก็คือเธอมีเพื่อนด้วยเหรอ <laughs> you have a friend นะ ประโยคนี้เนี่ยถ้าอ่านดูดีๆเนี่ยจริงๆ คือประโยคบอกเล่าใช่ไหม you have a friend เป็นประโยคบอกเล่า แต่ถ้าสมมติเราอยากจะทำประโยคบอกเล่าให้เป็นประโยคคำถาม โดยที่ไม่ต้องเอา grammar เข้ามาเกี่ยวข้องมากมายนะ เราสามารถขึ้นเสียงสูงตอนท้ายได้อ่านะคะเหมือนแบมแบมเมื่อกี้ you have a friend นะคะก็คือขึ้นเสียงสูง ถ้าขึ้นเสียงสูงเนี่ยก็จะเป็นคำถามไปโดยปริยายนะภาษาอังกฤษนะ แต่ต้องให้สูงจริงๆนะ ห้ามแบบสูงนิดเดียวต้องสูงมากๆเลย you have a friend อย่างเงี้ยนะคะแบบเสียงสูงขึ้นไปเลยเนี่ย ก็เป็นคำถามว่าเฮ้ยแกมีเพื่อนด้วยเหรอ <laughs> เราสงสาร
You too, my friend.
You have I'm your friend?
What?
Whoa!
เดี๋ยวบอกว่าเพื่อนบอกว่า I'm your friend ฉันก็เพื่อนเธอไง แล้วแบบแบบบอก I'm your friend อันนี้ก็เป็นประโยคบอกเล่าอีกแล้วนะถ้าฉันเป็นเพื่อนเธอเหรอ I'm your friend แปลว่าฉันเป็นเพื่อนเธอ แต่ขึ้นเสียงสูงก็เป็นคำถาม I'm your friend what <laughs> เขาว่า what ก็คือฮะอะไรนะฮะจริงเหรอ what นะคะนะแหมแกล้งเพื่อนนะแกล้งเพื่อน
Yeah.
Twitter.
You're gonna keep your Instagram cool, you know?
Yeah, you gotta keep yeah, you gotta keep the cool vibe going.
Yeah, keep it cool, you know? Yeah. I wanna go somewhere that no people there.
Yeah.
Yeah, I wanna like get out of this world. Turn off my phone, no internet and stuff.
Mm-hmm. Yeah.
Like
เขาบอกว่าอยู่ดีก็บอกว่าอยากที่จะไปในที่ที่ไม่มีคนอยู่อืม go อะไรเมื่อกี้พูดอะไร go out of the world something อะไรแบบเดี๋ยวฟังใหม่เมื่อกี้บอกอะไรไปนอกโลกเลยหรือเปล่าเดี๋ยวฟังใหม่
cool, you know?
Yeah, you gotta keep yeah, you gotta keep the cool vibe going.
Yeah, keep it cool, you know? Yeah. I wanna go somewhere that
No people there.
Yeah.
Yeah, I wanna like get out of this world. I turn off my phone.
Wanna get out of this world ก็คืออออกจากออกไปจากโลกนี้ turn off my phone ปิดโทรศัพท์นะคะ งงงๆนะอยู่ที่ก็งงงๆ โอเคคำว่าปิดโทรศัพท์ใช่ close ไหม close my phone อะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะคะ เวลาที่เราปิดอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นของสิ่งของที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เช่นทีวีคอมพิวเตอร์โทรศัพท์แท็บเล็ตนะคะ เราจะพูดว่า turn off นะคะ turn off ถ้าเปิดก็พูดว่า turn on นะ หรือไฟฟ้าก็เหมือนกัน ถ้าเปิดไฟก็ turn on the light ถ้าปิดไฟก็ turn off the light นะคะ ถ้า open เนี่ยคือถ้า open เนี่ยคือเปิดมันออกมาเลย หรือถ้า close เนี่ยคือปิดคือตัวมันอะเช่นถ้าสมมติว่าเราบอกใครให้ open the ที วี คือเปิด เปิด เปิดทีวีใช่ไหม ถ้าใช้คำว่า open มันหมายถึงแบบเปิดทีวีคือแยกส่วนประกอบออกมาเลยนะคะ แต่ว่าถ้า turn on the ที วี อันนี้จะแปลว่าเปิดตัวเครื่องนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่แบมแบมพูดเนาะ turn off my phone ก็คือปิดโทรศัพท์ของฉันนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ก็นะมา react แบมแบมไปแล้วนะคะ วันนี้ก็น่ารักดี แล้วก็คิดว่าแบมแบมพูดได้หลายภาษาเนาะมันก็จะมีอาการงงๆอ่ะมันจะมีอาการแบบตีกันแบบภาษาตีกันนี่ติน่าเข้าใจเลยนะ เพราะว่ามีบางคนมาคอมเมนต์แบบทำไมคุณติน่าพูดภาษาไทยไม่ชัดอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ย เอาจริงๆนะบางทีมันมีงงนะ มันพูดพูดแล้วมันก็ตีกันอยู่ในหัวแล้วมันก็แบบว่าอะไรยังไงเงี้ยเดี๋ยวมันลิ้นเลิ้นในการพูดหรืออะไรเงี้ย แล้วแบมแบมพูดได้หลายภาษากว่ามากอะเช่นพูดอะไรได้บ้างภาษาอังกฤษ ภาษาเกาหลี ภาษาไทย แล้วมีอะไรภาษาจีนอีกใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมก็นะน่ารักน่าเอ็นดูนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ถ้าใครนะคะอยากให้ติน่า react คนอื่นนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ข้างใต้เนาะสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ค่ะ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้ช่อง TiNathan Channel นะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ